จ้าพี่น้องอืม
เพิ่นก็สู้ชีวิตก็เพิ่นก็มีลูกน้อยนี่แหละเป็นเป็นห่วงคือเป็นห่วงลูกสาวเพราะว่านับมื้อนับสิใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มีลูกสาว
นี่เวลาฝนตกนี่คืออยู่บ่ได้เลยเนาะ
สอดสอดสอดไปเลย
สอดเบิดเลยพี่น้อง
มาเบิ่งทางนี้มาเบิ่ง
จ้ะ
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคือแบบที่ว่าเฮือนก็บ่แม่นเอิ้นว่ากระกระต๊อบแล้วกันนะพี่น้องเนาะบ่กุ้งสิขอเอิ้นว่ากระต๊อบก็บ่มีห้องบ่มีหยังซั้นแบบโล่งเลยพี่น้องมันก็อันตรายเพราะว่าเราก็มีลูกสาวก็เวลาผัวเราไปหาเงินเนาะหาหาตัดไม้บ่ตัดไม้กับไปกับนั่นนะหมู่คู่นี่แหละแต่ว่าเราก็อยู่กับลูกสาวแล้วมืดๆบางเทื่อก็ค่ำมืดออกมา
อืม
มันก็อันตรายพี่น้องอันนี้ก็ก็คือว่าต้องการความช่วยเหลือเนาะ
อืม แม่น
การความช่วยเหลือแพงลูกสาวนะชื่อชื่ออะไรก็แตนน้องแตน
น้องแตน
แตน
น้องแตน
ลูกลูกย่าง
แตน
โอ้แล้ว
จักจักปีแล้วนี่
สองปีสองปีกับสองสามเดือนนี่แหละ
อืมใหญ่เป็นสาวเลยเด้
พูดบัง
สามเดือน
ใหญ่แล้ว
กะมื้อนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องบ่กุ้งก็มีเงินจำนวนหนึ่งสิช่วยเหลือเบื้องต้นนะพี่น้องก็ให้เพิ่นเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินโอเค
เจ้าขอบใจหลายๆขอบใจนำคนที่ว่าใจบุญที่ช่วยเหลือข้อยก็ทุกข์ยากอีหลีบ่ได้มีอยู่มีกินมื้อก็หาเช้ากินค่ำเนาะ
เลย
ขอบใจหลายๆ
เลย
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็บ่าวกุ้งก็มาบ้านธรรมมีไซพี่น้องก็มี เอฟ ซี ทางแฟนเพจเพิ่นทักเข้ามาว่าอยู่บ้านธรรมมีไซมีครอบครัวหนึ่งทุกข์ยากบ่มีเรือนอยู่บ่มีดินอยู่ก็อาศัยปลูกตูบน้อยๆก็เพิ่นส่ง location มาให้บ่าวกุ้งบ่าวกุ้งก็เลยมาตามแผนที่พี่น้องก็มาฮอดแล้วพี่น้องอยู่ทางหลังเฮานี่แหละพี่น้องก็บ่กุ้งถามเพิ่นแล้วก็แม่นอีหลีพี่น้องแต่ว่าบ่กุ้งยังบ่ได้ถามเจาะลึกว่าเป็นมาจั่งใดจึงได้มาอยู่บ่นี้ก็ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเด้อ <laughs> ไป
ไปจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนจ้า เดี๋ยว เข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้อง
สบายดีสบายดีสบายดีเลยล่ะโอ้นี่บ่เพื่อนกัน
เจ้า
เออมาถามมาพี่น้องโอ้ยสิมาถามรายละเอียดเอออันนี้คือคือเพื่อนเจ้าบ่นี่
แม่แล้ว
โอ้มามาอยู่นี่จักจักเดือนจักปีแล้วนี่
อยู่ได้ประมาณห้าหกเดือนแล้ว
ห้าหกเดือนวะแล้วสบายดีพี่น้องนะ
เจ้าสบายดี
ห้าหกเดือนเจ้าเจ้าชื่อเจ้าชื่อหยังวะ
ชื่อปุ้ยชื่อแม่แตนเขาเอิ้นแถวนี้กะ
ชื่อชื่อปุ้ยแม่แตนแม่แตนนี่เออลูกสาว
คือลูกสาว
คือ
บ่
เจ้า
ลูกสาวบ่
เออชื่อแม่แตนหรือว่า
อ๋อ
เจ้าชื่อปุ้ยเนาะเออขอเอิ้นในนามว่าเอื้อยปุ้ยแล้วกันเออ
เจ้า เจ้า
เอื้อยปุ้ยหรือว่าแม่น้องแตนก็เรามีลูกสาว
แม่
พูดดู
จักจักคนอยู่อยู่เรือนนี่
สามพ่อลูก
สามพ่อลูกอือก็มีเจ้า
อืม
มีผัว
ผัวเจ้าแล้วก็ลูกสาวเนาะ
เจ้า
ก็ เพิ่นอยู่ในนี้ห้าหกเดือนเลย
ผัวเจ้าบ่อยู่บ่
ผัวบ่อยู่ผัวไปส่งไม้
เราไปไส โอ้ไปส่งไม้
โอ้เพิ่นเฮ็ดอาชีพตัดไม้บ่
ตัดไม้บ่
หากะตัดได้สองมื้อแล้วแต่
ตัด
อืมเอาเจ้ามีมีรถไถรถหยังบ่
อ๋อ
บ่รถไถร้าน
ไปไปนำหมู่โอ
ไปนำเขาไม้เฮา
้ไปไปนำเขาไปเป็นกลุ่ม
อืมเพิ่นเฮ็ดนำกันเนาะ
ก็ถือก็ถือว่า
สามคน
แล้วก็แชร์กัน
ก็ถือว่าเพิ่นอ่าขยันอยู่เนาะทำมาหากินอยู่แต่ว่าก่อนที่เข้าเรื่องก็เอ้ยมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นก่อนนี่บ่เฮือนเจ้า
เจ้าแม่นแล้ว
โอ้นี่คือเฮือนเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องอยู่
หกเลย
มาห้าห้าเดือนคือว่าอะไรพี่น้องก็ต้นทุนชีวิตคนเฮาบ่คือกันเนาะ
แม่นจ้ะพี่น้องอืม
เพิ่นก็สู้ชีวิตก็เพิ่นก็มีลูกน้อยนี่แหละเป็นเป็นห่วงคือเป็นห่วงลูกสาวเพราะว่านับมื้อนับสิใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มีลูกสาว
นี่เวลาฝนตกนี่คืออยู่บ่ได้เลยเนาะ
สอดสอดสอดไปเลย
สอดเบิดเลยพี่น้อง
มาเบิ่งทางนี้มาเบิ่ง
จ้ะ
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคือแบบที่ว่าเฮือนก็บ่แม่นเอิ้นว่ากระกระต๊อบแล้วกันนะพี่น้องเนาะบ่กุ้งสิขอเอิ้นว่ากระต๊อบก็บ่มีห้องบ่มีหยังซั้นแบบลวงเลยพี่น้องมันก็อันตรายเพราะว่าเราก็มีลูกสาวก็เวลาผัวเราไปหาเงินเนาะหาหาตัดไม้บ่ตัดไม้กับไปกับนำหมู่คู่นี่แหละแต่ว่าเราก็อยู่กับลูกสาวแล้วมืดๆบางเทื่อก็ค่ำมืดว่ามามันก็อันตรายพี่น้องอันนี้ก็ก็คือว่าต้องการความช่วยเหลือเนาะต้องการความช่วยเหลือแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยเหลือบ่กุ้งก็ยินดีได้อพี่น้องเด้อก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องก็อยากอยากช่วยอยู่พี่น้องก็เพิ่นมีลูกน้อยลูกสาวแล้วก็อยู่กันสามพ่อลูกแต่ว่าผัวเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้พี่น้องถ้าถ้าที่เราถามเนาะก็ไปหาทำมาหากินพี่น้องแต่ว่านี่จังซั่นเนาะชีวิตเราต้นทุนบ่คือกันต้นทุนน้อยเราก็หาได้น้อย
อืม อืม แม่น แม่น เพิ่นไปหาเงิน
<laughs> ก็บ่ว่ากันนะมาถามมานี่มาทางนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
มีแล้วมันถาม
กินข้าวน้ำแล้วบ่เอ้ย
เจ้า
กินแล้วบ่ล่ะกินแล้ว
ถามแล้วถามดูตอบดู
ลูกสาวตาแพงอะไรพี่น้อง
จบนะ
<laughs>
เป็นตาแพงลูกสาวเราชื่อชื่ออะไรก็แตนน้อง
คุณเบิ่งคุณคุณบ่กล้องคุณ
น้องแตน
แตน
แตน
น้องแตน
ถูดูถูยาดู
แตน
ถูโอแล้วสะอาด
จักจักปีแล้วนี่
สองปีสองปีกับ
สองปีอ๋อ
สองสามเดือนนี่แหละ
อืมใหญ่เป็นสาวเลยเด้
คุณเบิ่งคุณ
ปีสามเดือน
เห็นละ
ใหญ่แล้วอืมอยู่สามพ่อลูกเนาะ
อยู่ไปสิเป็นเป็นมาจังได้คือได้มาได้มาอยู่บ้านนี้
มาเอาผัวอยู่นี่แหละย้ายมาอยู่นี่แหละ
เจ้าหาคนบ้านได้จ้ะ
ข่อยคนพุ่นแกงคันพุ่น
คนแกงแกงคันโอ
แกงคันโพนไฮ้
แกงคันพุ่น
แกงคันคนให้ไก่ได้เนาะ
เมืองวิระเข้าทางทางเข้าวิระทางแววิระ
แม่น
โอ้เพิ่นก็อยู่บ้านไกลเติบเนาะ
ดินดินไผดิน
ดินนั่นดินพี่น้องผัวก็แม่นดินมูลย่าก็แม่นแต่ว่าเขายังบ่ได้ปันกัน
อืม
อ๋อคล้ายๆว่าอาศัยเขาอยู่ว่าง่ายๆเนาะยังบ่
อ่า
เนาะ
ปันเนาะแล้วคือโอ้สิถามว่าเจาะจงบ่ได้
ยังบ่
<laughs> เอ้าแล้วเป็นเป็นหยังคือบ่ได้อยู่เรือนผัว
บ่ได้อยู่แล้วมันอยู่กันยากหลายคน
อ๋ออยู่กันยากคือ
อืม
ฮะ
ครอบครัวใหญ่เพิ่นก็
อ๋อ
เฮาก็บ่มีหยัง มีแต่เฮือน
อืม
ถือว่า
โดย
ก็ครอบครัวเนาะแต่ละครอบครัวก็บ่คือกันพี่น้องก็พอแล้วบ่กุ้งสิบ่ถามเจาะจงหลายเด้อพี่น้องเด้อส่ำนี้ก็จี้ใจดำเพิ่นแล้ว <laughs> ก็ว่าง่ายๆคือ มีปัญหาทางครอบครัวเนาะ
เจ้า
ก็ชื่อว่าดินนี่ก็บ่แม่นดินเพิ่นนะพี่น้องก็คิดว่าง่ายๆก็อาศัยอาศัยอยู่
อาศัยอยู่
อาศัยอยู่แล้วก็
อืม
ผู้อยู่ก็ให้อยู่
เรือน
ผู้บ่อยู่ก็บ่อยู่แต่ส่วนหลายหลายเสียงก็ให้อยู่ก็อยู่
เอ่อแบบ อืม
อืม เขาเจ้าให้อยู่เนาะ
ก็มีพอให้อยู่แหน่บ่ให้อยู่แหน่เนาะ
เออ
เออก็
อยู่
ก็ถือว่าห้าสิบห้าสิบดินนี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้เป็นของเพิ่นหรือบ่เพิ่นเพิ่นสิได้หรือบ่ก็ยังบ่ฮู้ห้าสิบห้าสิบ
อืม อยู่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราก็มี พ่ออีนี่ พ่ออีแตนอยู่นำ หลายบ่น้อยก็ต้องแม่น
อืม
ต้องอยู่ไว้ก่อนพ่อพาอยู่ก็อยู่
อยู่ไปก่อนเนาะ
ผัวพาอยู่มาอยู่บ้านผัวเด้
ว่าว่าง่ายๆจังซี่ซะห้าสิบห้าสิบเนาะ
เออโดย
อืมก็
สิเฮ็ดได้
บ่กุ้งสิบ่ขอถามเจาะจงหลายในเรื่องครอบครัว <laughs> พี่น้องก็ครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะก็ว่ากันส่ำนี้ก็แฮ่งแหละแต่ก็นี่แหละพี่น้องคือเห็นนั่นแหละเรือนชานบ้านช่องเพิ่น
เบิ่ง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 ดูโทรศัพท์
อืม แต่เวลาใช้น้ำนี่คือ
น้ำใช้ได้ซะคือบ่เห็นบ่อนใช้น้ำ
ไปขอเพิ่นแม่นบ่
น้ำใช้ขอฝากตรงข้าม
ภาคทางพู้นป๊าพี่น้อง
เจ้าหาบเอา
บักไกลๆนะไกลเด้อ <laughs> เพื่อสิได้แต่ละหามเนาะ
น้ำกินก็ขอปันเพิ่น ขอซื้อนำเพิ่น
อืม
อืม
ถ้าเบิดแล้วก็ไปซื้อนำเลาเลาก็บอก
น้ำใช้ก็บ่มีเนาะ
แต่ว่าน้ำใช้ก็เอาเลา
ก็ ว่าง่ายๆก็อาศัย
อาศัยเพิ่นนี่แหละอยู่
ข้างข้างทางนี่เนาะเพิ่นซอยเนาะ
เจ้าเพิ่นก็ช่วยอยู่เพิ่นก็เป็นรองพ่อบ้านเด้เพิ่นก็ช่วยคือกัน
คนคนข้างเรือน เพิ่นเพิ่นก็ซอยอยู่
มีหยังก็
ถือว่าบ้านเมืองเพิ่นบ่ได้ปะได้ถิ้มเด้อพี่น้องเพิ่นก็ซอยอยู่แต่ก็ซอยส่ำซอยได้หั้นแหล้วเนาะ
เออช่วยอยู่แนวอยู่แนวกินเขาเพิ่นมีหลายเพิ่นก็แบ่งมา
ไผก็มีตาม อืมนั่นแหละพี่น้อง
อ๋อ ไฟฟ้าก็บ่มีใช้เนาะ
เอาเอาหลักๆเลยก็คือเท่าที่บ่กุ้งเห็นตอนนี้ก็ว่าเว้าซี่ซะเรือนก็บ่มีเนาะอันนี้ก็ถือว่ากระต๊อบนี่ก็ยามฝนนี่ก็สาดหมดพี่น้องมันมันโล่งเลยอันนี้โล่งหมดเลยโอ้ยามฝนยามฝนแล้วก็เพิ่นก็มีลูกสาวแหน่เพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นกลางเว็นจนค่ำเพื่อผัวเพิ่นมาก็ดึกเติบเนาะ
จ้ะ
<laughs> ไปหาหาเงินหาคำ
มันก็สิเป็นตาย้านเนาะ
ส่วนหลายบ่ค่อยอยู่ดอก ไปหากินขุดจิหล่อบางเทื่อก็
บ่ค่อยอยู่ครับมีแต่
เทื่อไปงมหอย
อืม
เพิ่นอาศัยอยู่กับ
ลูกไปนำ แดดแล้วก็มา
โอ้เอาลูกไปนำบ่ไปหากินนี่กะ
ไปเอ้ยไผสิเอา
โอ้เอาเอาลูกไปนำ
โอ้พาลูกไปนำ พาลูกสาวไปนำ
ไปแล้วเนาะอยู่บ่มีไผอยู่เรือนเนาะ
ไป
อืม
ไปก็ถ้าไปงมหอยก็อยู่คีมหนองหั้นแหละ
ถ้าว่าได้ได้สังกะสีใหม่ให้เพิ่นเนาะเปลี่ยนสังกะสีใหม่แล้วก็ได้ผ้าแถบแอ้มเปลี่ยนเสามันก็สิโอเคไปกว่านี้เปลี่ยนไม้เพราะว่าไม้ก็เป็นไม้กลมมันก็ดอกๆเหี้ยนๆแหละพี่น้องแป้นก็เป็น
แม่น
ไม่เรือ
ปีกไม้เนาะ
ปีกไม้ที่เป็นเศษเหลือเนาะ
ไม่
เพิ่นเอามาใส่
ปีกไม้เฮ้ย
ปีกไม้เศษเหลือ
อ๋อ ได้สังกะสีก็คือสิไคแหน่อยู่
ได้สังกะสีเนาะ
นี่มันรั่วแล้วอันนี้เนาะ สังกะสีเก่า
สังกะสีจาก สิบสามแผ่นแล้วก็ผ้าแถบจัก สี่ห้าผ้าเนาะ ผ้าแถบแล้วมันก็สิโอเคขึ้นมากว่านี้ ก็นั่นแหละ เป็นห้องห้อง <laughs> เป็นห้องน้องเนาะน้องน้องแตน
แตน
สาวแตน
<coughs> ใหญ่เป็นสาวแล้ว
เป็นไงกำลังดื้อกำลังซนพี่น้องกำลังเป็นสาว
<laughs>
ก็คือว่าอะไรพี่น้องก็มี เอฟ ซี บ่าวกุ้งทางแฟนเพจเพิ่นเห็นบ่าวกุ้งเนาะไปเฮ็ดคลิปช่วยเหลือเพิ่นก็เลย ทักมาก็เลยโทรมาลมกันว่ามี อยู่บ้านนี้เพิ่นแบบ
พูนนั่งทางพุ่น
ทุกข์ยากแฮงบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าอะไรพี่น้อง
เออนั่งพี่น้อง
อืม
ของอยู่เครื่องใช้ก็ขาดๆเขินๆน้ำกินน้ำอยู่ก็ยากน้ำใช้ก็ยากอิหยังก็ยากก็เลยบ่าวกุ้งก็ฟังเพิ่นเว้าก็
อย่าอม
สองมื้อมื้อมื้อที่สามบ่าวกุ้งจึงได้ลงลงมา ก็มาตาม location เพิ่นส่งไปให้หั้นแล้วก็มาตามแผนที่ ก็พอดีมาก็เลยเข้ามาถามไถ่เบิ่งเลยพี่น้องก็รู้นำกันนี่แหละ
แม่น เฮาก็ หาก็แล้วเวียกพี่น้องก็เฮาก็
แต่ก็ ยังหลายอันหลายอย่างบ่าวกุ้งก็สิบ่ขอถามไปแล้วกันเนาะเรื่องครอบครัวภายในอันนี้ก็ไปให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นก็เฮาก็บ่ก้าวก่ายพี่น้อง
เวียกหลายอย่างเนาะ <coughs>
<laughs> แต่ว่ารู้หลักๆก็คือ น้ำใช้ก็บ่มีเนาะ
ไฟฟ้าก็บ่มี
น้ำกินก็ยากไฟฟ้าก็บ่มี
เรือนก็บ่มีเนาะ
บ่อนอยู่ก็บ่มี นั่นคือรู้เลยพี่น้อง
เพิ่นก็ขาดหลายอย่างเนาะขาดเหลือหลายอย่าง
ที่ค่อยออกมาก็มีแต่คนช่วยถ้วยบ่วงก็ผู้นั้นช่วยผู้นี้ช่วย
ถ้า อ๋อ ผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้ช่วยเนาะ
อืม ก็ยังดีอยู่เนาะ
เพิ่นนี่ก็ช่วยหม้อหนึ่งกับเพียง
อืม
ในบ้านก็เขาเจ้าช่วยมวย
ยังดีอยู่
บ้านเมืองเพิ่นเพิ่นก็ถือว่าบ่ปะบ่ถิ้มอยู่
เพิ่น เบิ่งอยู่ผู้ผู้เบิ่งก็เบิ่ง
คันคันว่าได้สังกะสี กับผ้าผ้ากระแตบนี่ก็โอเคเนาะ
โอเคแล้วนะเสานี่บ่ขอก็ได้นะคันว่ามีผู้หาช่วยสังกะสีจะปลูกอยู่แต่มันบ่มีสังกะสี
บ่มีสังกะสีพี่น้องคือว่าแล้วสังกะสีมันก็ว่าแพงบ่ก็
อืม
ก็บ่แพงแต่สำหรับ ผู้ที่บ่มีก็ถือว่าแพงเนาะ
อ่าฮะ
แต่
หาเงินกันเงิน
ถ้าถ้าขอได้เจ้าเจ้าสิขอหยังยัง
ขอได้ขอสังกะสีได้จากสามสิบแผ่นมุงเสา
ยังเพิ่น อ่า
อืม
มีแล้วหกเสาหกเสาก็ซื้อได้แล้วเออ
โอ้จะมีเสาแหละ
โอ้เสามีแล้วเนาะ
เสามีแล้วได้เสาก็ส่ำนั้นแหละสี่เมตร
อ๋อเพิ่นมีเสาแล้ว
โอ้เสาเสาเสาใหม่ก็เก่าก็ได้อยู่เนาะเก่าก็พอได้ใช้อยู่ก็สิไคกว่าเสาตัวนี้
เก่า เออแต่
แม่นแม่น
แต่สังกะส
ว่าเราปลูกขึ้นบ่ได้
เสา
ี
ถ้าเราบ่มีสังกะสีเราปลูกบ่ได้เดะ
แม่นแล้วมันต้องสังกะสีเพราะว่าสังกะสีตัว
อืม
เราได้มุงโลดถ้าเราได้ปลูก
เนี้ย เจ้าเจ้าใช้บ่ได้สังกะสีมัน
บ่ได้
ฝนตกนี่รั่วบ่
รั่ว
หัวแล้วนะ
หามันดูดไปเนาะ
กระสาดพร้อม
แนมตาเปล่าก็เห็นแล้วว่าเป็นรูนะพี่น้อง
ถ้าตกแรงกระสาด
โอ้ยตนอีตนลูกสาวเราบ่ได้ตนหยังเนาะกำลังเป็นสาวแล้วเนาะ
อืมบางมื้อก็เปียกก็มันตกแรง
เดี๋ยวมามื้อหน้าสิเอาเป็นขนมขนมมามาต้อน
เป็นนมเนาะ
บอกขนมหัว
เป็นนมนั่นล่ะเนาะ
เอานมขนมนั่นล่ะเนาะ
กินบ่ขนมกินบ่ <laughs> ยังยันย่านเด้ <laughs> ย่านบ่กุ้งพี่น้องบ่เคยเห็น
เพิ่นบ่ลืมเด้ <laughs> เออ
ป้าเพิ่นไม่รู้กินบ่ ฮะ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 
เพิ่นยังบ่ลืมเพิ่นบ่หานเว้านำ เออ
โอ
อ่ะ
้
พาพี่น้องสำรวจเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง
สำรวจแบบนี้พี่น้อง นี่แหละ คันฝนตกนี่จังใดก็สาดบ่กุ้งว่า
จ้า
สาดสาด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาด <laughs> เนาะ ก็ประมาณสามเมตรความกว้างของเฮือนเราสามเมตร ยาวไปทางหน้าก็ประมาณสี่เมตรนี่แหละ
อืม
สี่ห้าเมตร สังกะสีก็เก่าๆเพิ่นเพิ่นก็บ่ขอหยังหลายเพิ่นดอกขอสังกะสีเนาะกับผ้าแต้เพิ่นก็ได้แล้วเพราะว่าเสาเพิ่นเพิ่นก็มีแล้วเพิ่นก็มีไว้อยู่เสาก็เก่าๆก็ยังสิโอเคกับตัวนี้อยู่เนาะก็ว่าได้นะเพิ่นว่านะอ่าก็คือเก่าอะไรพี่น้องกับบ่กุ้งก็ว่าคำเก่าพี่น้องถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือครอบครัวครอบครัวหยังก็แม่น้องน้องแตนเนาะ
จ้ะ แม่น้องแตน
แม่น้องแตนกับบ่กุ้งก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อบ่กุ้งก็สิดำเนินการให้ก็คือว่าแหล้วพี่น้องก็ช่วยได้เราก็อยากช่วยเนาะก็บ่อยากปล่อยผ่านไป
อืม
เห็นบ่
จ้ะ ก็เฮาก็ช่วยเท่าที่เรามีพี่น้อง
ช่วยเท่าที่เรามีแต่ว่า
อันใดที่เราช่วยได้เราก็แบ่งปันเพิ่นเนาะ
คือบ่กุ้งมามื้อนี้ก็นำเงินจำนวนหนึ่งเล็กๆน้อยๆมาช่วยเบื้องต้นเลยพี่น้องพี่น้องก็มามื้อนี้ก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องก็มาเบิ่งเรือนชานบ้านช่องเพิ่นแล้วก็เบิ่งครอบครัวเบิ่งการเป็นอยู่เพิ่นเพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องผัวเพิ่นก็ถือว่าขยันอยู่ก็แทบสิบ่ได้อยู่เรือนเนาะ
บ่
ไปหาหาเงินหาคำอยู่ตลอดพี่น้องแต่ก็คือว่าพี่น้องต้นทุนชีวิตเรามันบ่คือกันพี่น้องแต่ละคนบ่คือกันสาวก็เป็นตาแพงก็มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องบ่กุ้งก็มีเงินจำนวนหนึ่งสิช่วยเหลือเบื้องต้นแหละพี่น้องก็ให้เพิ่นเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินก็เป็นจำนวนเงินสองแสนก็เอาไว้ให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินซื้อขนมให้อีหล่าล่ะเนาะ
ซื้อแพมเพิร์สอันนี้ก็
สิแม่นเพิ่นบ่
โอ้เพิ่นยังใส่แพมเพิร์สบ่
เพิ่นก็เบิดหลายมื้อ
เอาล่ะเอาไว้เด้อเจ้าเด้อไว้
เจ้าขอบใจเอาไหมลูกขอบใจเด้อ
ให้ให้ลูกสาวซื้อบ่เออ
ใจเด้อ
อ่า
เอาขอบขอบขอบคุณเพิ่น
พูนปีหน้าพูน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจเด้อนบลูกขอบใจใจเด้อ
ขอบใจล่ะขอบใจล่ะขอบใจเด้อ
อวยพรให้เพิ่นดูล่ะ
ขอบใจเด้อขอบใจไว้นบทุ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 พุ่นทุกกล้องพุ่นทุทุเฮ็ดได้ทุฮะ
อวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีดู เพิ่นบ่ฮู้เลยคืออิหยัง
ทุ
ยังบ่เป็นยังบ่เป็น
เจ้าขอบใจหลายๆขอบใจนำทุกคนที่ว่าใจบุญที่ช่วยเหลือข้อยก็ทุกข์ยากอีหลีบ่ได้มีอยู่มีกินมื้อก็หาเช้ากินค่ำเนาะ
โดย
ขอบใจหลายๆ
โดย
เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งนำเพิ่นเด้อจังได๋ทิปเด้อ
<laughs> เพิ่นแยงเบิ่งพี่น้อง
ทิ่มมันใส่
เดี๋ยวมามื้อหน้าอ้ายสิซื้อขนมมาเด้อได้ล่ะ
มันไปใส่กระเป๋ามัน ใครให้เงินมันไปใส่กระเป๋า
น้องแตน
ก็สิสิว่าลูกก็แม่นเนาะก็ก็สิลื่นอนนท์ปีหนึ่งเฮาเฮาก็มีลูกชาย
ก็รุ่นราวคราวเดียวกับน้องอนนท์
เจ้าอะ
ลูกชายปีปลาย
ปีปลายแหละ
ก็สิอันนี้ลื่นกันปีหนึ่งปีปลายเนาะลื่นกันบ่หลาย
อืม <laughs>
เอาไปกระเป๋าไป
ตาแพงนะ
สิเบิดแล้วล่ะเด้อก็เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินข้าวน้ำซ้ำปลามีแล้วบ่
มี ข้าวยังข้าวอยู่ห้าเป๋าจักสิฮอดมื้อใด
อืมข้าวห้าเป่านี่คือข้าวข้าวเปลือกบ่หรือข้าว
อืม
ข้าวเปลือก
อ๋อคือข้าวเปลือก ข้าวเปลือกห้าเป่านะฮะคันไปสีนี่สิได้อยู่แต่สองเป่าเนาะ
สองเป๋าสองเป๋าปลาย
สองเป่าหรือสองเป่าปลาย
แค่ข้าวมากก็ได้ซื้อสามเป๋า
อืม
คันคันว่าข้าวสารห้าเป่านี่สิกุ้มดนอยู่แต่ว่าข้าวข้าวเปลือกห้าเป่านี่ บ่เกินสองเดือนสามเดือนหมดพี่น้อง <laughs> คือเฮาไปสีได้
แม่นอยู่
อันนี้ก็บ่ได้ข้าวข้าวสารเหรอห้อยเอาไว้คุมบ่ได้ข้าวสารมันงัวกับแบ้
แต่สองสอบ ทีละ
โอ้ งัวบ่
ต้องได้ห้อยไว้ตลอด
นี่พี่น้อง เพิ่นเพิ่นห้อยไว้อยู่เทิง
โอ้ เพิ่นห้อยไว้อยู่เทิง
เวลาเพิ่นบ่อยู่ไปหาอยู่หากินแล้วปะไว้อยู่นี่เนาะ
แบ้งัว
แม่นอยู่ เราบ่อยู่เนาะ
ปะบ่ได้
ครับ กุ้งกะกับสมิงกะสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องอ่าตอนนี้ก็
ค่ำแล้วพี่น้อง
ประมาณ
ประมาณ
ห้าโมงแลง
ห้าโมง
ก็
กว่าๆ
ว่าไกลบ่จากบ้านบ่กุ้งมาก็ไกลเติบหลายกิโลเติบ
ไกลเติบ เราก็
ประมาณเกือบๆยี่สิบกิโล
แม่น ขี่รถจักรมาพี่น้อง ไกลเติบ
มามาด้วยใจพี่น้องไกลส่ำใดก็ต้องไป
เราก็อยากมาเบิ่งตัวจริงเนาะว่าเพิ่นขากเขินส่ำใด
จริงก็อยากช่วยพี่น้องช่วยได้ก็อยากช่วย เออมันดีตาเด้อล่ะ
อือ
ดีตาเด้อเด้อ
เราก็มามอบเงินให้เพิ่นแหละพี่น้อง
เนาะพี่น้อง บ่กุ้งก็สิได้ขอจบคลิปอยู่ณตรงนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อสิขอจบคลิปอยู่วันนี้เลยคลิปใหม่ฟ้าใหม่พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าสบายดีลูกนกแม่สบายดีแม่
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่น ที่ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่บ่ข้ามโฆษณา ถือว่าทบทุน เป็นค่าน้ำมันรถค่านั่นค่านี้เนาะให้เฮา
ค่ะ หลายๆอย่างพี่น้อง
เอ่อเป็นค่าน้ำมันรถให้เฮาไปช่วยเหลือครอบครัวอีกหลายๆครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือ คลิปใหม่ฟ้าใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดี
สบายดีจ้า